สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการให้อภัยนะครับ อิงจากแนวคิดของวิลเลียมเฟอร์กัสมาร์ตินคือเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่การปล่อยวางนะ แต่มันเหมือนเครื่องมือเลย เครื่องมือที่ทรงพลังมากที่จะช่วยปลดล็อกเราไปสู่ความสุข ความสำเร็จ
ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่มองแบบนี้คือการให้อภัยมันมากกว่าแค่การลืมเรื่องร้าย ๆ ไป แต่มันเหมือนกับการที่เราไปดึงพลังงานของเราคืนมา
พลังงานที่มันติดค้างอยู่
ใช่ค่ะ พลังงานที่มันอาจจะติดอยู่กับความโกรธ ความเจ็บปวดในอดีต เหมือนเราได้ปลดแอกตัวเองจริง ๆ นะคะ
โอเคครับครับ งั้นเรามาลองแกะดูทีละประเด็นกัน
ค่ะ
ประโยชน์ที่เขาพูดถึงนี่มันมีอะไรบ้างนะครับ เห็นว่ามันกว้างเหมือนกัน
ค่ะ ก็มีตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยอย่างการเป็นอิสระจากอดีตจริง
ครับ แล้วก็มีเรื่องพัฒนาความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องความสำเร็จทางการเงินด้วย อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ มีการเปรียบเทียบไว้ด้วยนะคะ เหมือนเราพยายามปั่นจักรยานแต่ว่าเบรกมันทำงานอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ เข้าใจเลย มันก็ไปได้ช้าแล้วก็เหนื่อยมากๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วจุดที่น่าทึ่งมาก ๆ ในเนื้อหานี้คือการที่เขาเชื่อมโยงสภาวะข้างในใจเรานี่แหละค่ะ เช่น ความขุ่นเคือง ความไม่พอใจที่เราอาจจะแบกเอาไว้
ครับ
กับผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้ข้างนอกเลยอย่างความสำเร็จในงานหรือการเงินจริงๆ
คือมันส่งผลถึงกันขนาดนั้นเลย
ตามแนวคิดนี้นะคะ การที่เรายังยึดติดกับเรื่องลบๆเนี่ยมันเหมือนเรากำลังแบบว่าบ่อนทำลายตัวเองอยู่ลึกๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
พลังงานที่ควรจะเอาไปใช้สร้างสรรค์มันดันไปติดอยู่กับเรื่องเก่า
ใช่ค่ะ พลังที่ควรจะเอาไปแก้ปัญหาคว้าโอกาส มันกลับถูกจำกัดไว้ซะงั้น มันเลยกระทบชีวิตจริงได้เลยค่ะ
ๆ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าหัวใจสำคัญก็น่าจะเป็นกระบวนการหรือ 4 ขั้นตอนสู่การให้อภัยที่เขาว่าไว้นี่เอง
ค่ะ ลองไล่ดูกันหน่อยนะครับ ขั้นแรกนี่คือต้องระบุให้ชัดเจนก่อน ว่าเราอยากจะให้อภัยใครหรือว่าเรื่องอะไรกันแน่
ค่ะ
ต้องชัดเจน
ขั้นที่ 2 คือยอมรับความรู้สึกจริง ๆ ของเราณตอนนั้นให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นโกรธ เสียใจ กลัวหรือผิดหวัง
ตรงนี้สำคัญนะคะ เขาเน้นเรื่องความซื่อสัตย์มาก ๆ ในขั้นตอนนี้ คือต้องยอมรับความรู้สึกจริง ๆ ที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่ความรู้สึกที่เราคิดว่าเราควรจะรู้สึกนะคะ
ครับครับไม่ใช่การกดเอาไว้
ใช่ค่ะ เพราะถ้ากดไว้มันไปต่อยาก ส่วนขั้นที่ 3 ก็คือ ลองมองหาประโยชน์ที่เราจะได้จากการให้อภัยครั้งนี้
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะเช่น เราจะรู้สึกสงบขึ้นไหม จะมีความสุขมากขึ้น หรืออาจจะแค่รู้สึกแบบว่าใจมันเบาขึ้น สบายขึ้น อะไรทำนองนั้นค่ะ มันช่วยสร้างแรงจูงใจ
อ๋อ เพื่อให้เราอยากทำให้สำเร็จ
ค่ะ และขั้นสุดท้ายขั้นที่ 4 ก็คือ การให้คำมั่นกับตัวเอง ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะให้อภัยนะ แล้วก็เปิดใจยอมรับผลดีที่ตามมา
เขามีตัวอย่างให้เห็นภาพไหมครับว่าทำยังไง
มีค่ะ เขายกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าเราอยากให้อภัยเพื่อนชื่อจอห์นที่แบบอยู่ๆก็หลบหน้าเราไปไม่พูดไม่จา
ครับ
ขั้นหนึ่งก็คือระบุไปเลย ฉันอยากให้อภัยจอห์นเรื่องที่เขาหลบหน้าฉัน
ชัดเจน
ขั้น 2 ก็ยอมรับกับตัวเอง ฉันรู้สึกเจ็บนะ สับสนแล้วก็อาจจะโกรธด้วยซ้ำ
ซื่อสัตย์กับความรู้สึก
ค่ะ ขั้น 3 ก็มองประโยชน์ ถ้าฉันให้อภัยเขาได้ ฉันคงเลิกคิดมากเรื่องนี้สักที น่าจะรู้สึกสงบขึ้นเยอะเลย
หาเหตุผลให้ตัวเอง
ใช่ แล้วขั้น 4 ก็ตัดสินใจ โอเค ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะปล่อยวางความรู้สึกขุ่นมัวนี้เพื่อความสบายใจของตัวฉันเอง ประมาณนี้ค่ะทำให้เห็นว่ามันเป็นขั้นตอนที่เราลงมือทำได้จริง
โห พอเห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วมันดูทำได้จริงมากขึ้นเยอะเลยครับ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจที่คนมักจะสับสนกัน คือความต่างระหว่างการให้อภัยกับการคืนดีครับ เรื่องนี้แหล่งข้อมูลเขาว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเราให้อภัยเขาได้ แต่ไม่จำเป็นต้องกลับไปสนิทเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่เป็นจุดที่สำคัญมากๆมากๆเลยนะคะ แหล่งข้อมูลเขาเรียกสิ่งนี้ว่า tough forgiveness
Tough forgiveness
ค่ะ หรือแปลไทยๆก็คือการให้อภัยที่ต้องหนักแน่นหน่อยต้องชัดเจน เขาแยกเลยว่าการให้อภัยเนี่ยมันเป็นเรื่องข้างในใจเราล้วนๆ
อืม
เราทำเพื่อปลดปล่อยตัวเราเองจากความทุกข์ความขุ่นข้องหมองใจ เพื่อความสงบสุขของเราเอง
ครับ
แต่ว่าการคืนดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา ซึ่งมันอาจจะต้องมีเงื่อนไข
อ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือว่าต้องมีการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันก่อนถึงจะกลับมาคืนดีกันได้ การให้อภัยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องเปิดประตูให้ใครเข้ามาทำร้ายเราซ้ำได้นะคะ
ครับเข้าใจแล้ว
เราให้อภัยเพื่อตัวเรา แต่เราก็ต้องปกป้องตัวเองด้วยการกำหนดขอบเขตที่เหมาะสมถ้ามันจำเป็นค่ะ
ชัดเจนมากครับ แล้วก็เป็นเรื่องการให้อภัยตัวเองแหละครับ อันนี้ผมว่าน่าจะยากสำหรับหลาย ๆ คนเลย แหล่งข้อมูลมีพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับ
มีค่ะ เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก
เห็นว่ามีการแยกแยะระหว่างความรู้สึกผิดกับความละอายใจด้วย
ใช่ค่ะ เขาอธิบายความต่างไว้ชัดเจน ความรู้สึกผิดหรือ guilt เนี่ย มันจะเกี่ยวกับการกระทำค่ะ
การกระทำ
คือฉันทำสิ่งที่ไม่ดีลงไป มันโฟกัสที่พฤติกรรม แต่ความละอายใจหรือ shame เนี่ย มันลึกกว่านั้นค่ะ มันเกี่ยวกับตัวตนของเราเลย
อ๋อ
คือมันเป็นความรู้สึกว่าฉันเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่แค่ทำไม่ดี การจะให้อภัยตัวเองได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องจัดการทั้งสองส่วนนี้เลยค่ะ
แล้วจัดการยังไงครับ
สำหรับความรู้สึกผิดนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือการพยายามแก้ไข ชดเชย หรือกล่าวคำขอโทษในสิ่งที่เราทำลงไป
ครับ ถ้าทำได้
แต่สำหรับความละอายใจที่มันฝังลึกเรื่องตัวตนนี่สิคะ มันต้องอาศัยการค่อยๆบ่มเพาะความเมตตาต่อตนเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เพื่อค่อยๆลบล้างความรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เราบกพร่อง
อืม
สิ่งสำคัญที่เขาเน้นมากๆเลยคือ ให้หลีกเลี่ยงการลงโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมานะคะ เพราะการชดเชยที่ดีที่สุดก็คือการมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตให้ดีขึ้นนับจากนี้ไปต่างหาก
ฟังดูแล้ว การให้อภัยไม่ว่าจะเป็นให้คนอื่นหรือให้ตัวเอง มันเหมือนเป็นทักษะอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เราฝึกฝนได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
เพื่อปลดล็อกตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องทางศีลธรรมสวยๆลอยๆสี่ขั้นตอนที่ว่ามาก็เหมือนเป็นเครื่องมือเริ่มต้นที่จับต้องได้
ใช่เลยค่ะ ถ้ามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มันคือการที่เราเลือกอย่างมีสติที่จะก้าวข้ามความขุ่นเคือง ความแค้นไปสู่ความสงบสุข
ครับ เป็นการเลือก
เป็นการทวงคืนพลังงานชีวิตของเรากลับมา เพื่อจะเอาไปสร้างอนาคตที่เราอยากเห็นจริง ๆ เนื้อหาในแหล่งข้อมูลเขาย้ำนะคะว่า นี่ไม่ใช่กระบวนการที่แบบนั่งรอเฉยๆแล้วมันจะเกิดขึ้นเอง
ต้องลงมือทำ
ต้องอาศัยความตั้งใจความพยายามอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันก็คุ้มค่ามาก
มีข้อคิดสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลนี้ครับ เขาบอกว่าใครก็ตามที่เรียนรู้ที่จะให้อภัยได้สำเร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถสอนการให้อภัยให้คนอื่นได้ด้วย
ๆ อ๋อ จริงเหรอคะ
ครับ แค่ตัดสินใจว่าจะทำลองคิดตามดูสิครับว่า โลกเรามันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน ถ้าเราทุกคนมองว่าการให้อภัยไม่ใช่แค่สิ่งที่รอคอยจะได้รับจากคนอื่นอย่างเดียว
ค่ะ
ประกันทักษะเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถฝึกฝน แล้วก็แบ่งปันให้กันและกันได้อย่างจริงจัง